ใกล้เลิกเคอร์ฟิวโยกโลตัสจบใน หนึ่งถึงสาม วีคเป็นตัวดัน CPALL หลายเด้งเด้งยังไงบ้างเอาล่ะนะคะมาเล่ากันโดยสรุปกันนิดนึงนะคะในส่วนของ CPALL เองแน่นอนว่าการประกาศเลื่อนเคอร์ฟิวเนี่ยห้าทุ่มจนถึงตีสามของวันเสาร์วันพรุ่งนี้เสาร์ที่สิบหกตุลาคมเนี่ยอันเนี้ยเป็นเด้งแรกที่ CPALL นี่ เรียกได้ว่ากดปุ่มเลยค่ะเพราะว่าเป็นการเลื่อนขยายเปิดนะคะเปิดเวลาเปิดให้เพิ่มขึ้นมีเวลาในการขายเพิ่มขึ้นอ่าอันนี้เด้งแรกเลยนะคะแล้วก็ธุรกิจโลตัสต่างๆก็จะมีเวลาขายเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะสองในที่สองนั่นก็คือว่าอย่าลืมว่าในส่วนของ CPALL เขามีการปรับโครงสร้างการถือหุ้นโลตัสเนี่ยผ่าน MAKRO จริงไหมคะก็จะถือเพิ่มเป็น หกสิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอดีซึ่งตรงนี้ CPALL ก็จะได้ทั้งเด้งในส่วนของที่อย่างที่บอกว่าเปิดเซเว่นเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็โลตัสก็ดีขึ้นด้วยนะคะในส่วนของก่อนหน้านี้อย่าลืมว่า CPALL เนี่ยเขารับรู้นะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากโลตัสนะ ก่อนหน้านี้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากโลตัสจริงไหมแต่ตอนนี้พอทุกอย่างมาจะต้องผ่านมีการรวมงบผ่าน MAKRO เนี่ยเขาก็จะรับรู้ผ่าน MAKRO แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยเขามองว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่ค่ะไม่ใช่ไตรมาสสาม โลตัสก็น่าจะฟื้นดีพอรวมงบกับ MAKRO ปุ๊บทุกอย่าง MAKRO ก็จะดีจะดูเหมือนดีขึ้นนะคะทุกท่านคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนุนนำว่าอย่างนั้นนะคะในเรื่องของการที่สามนั่นก็คือว่า CPALL เนี่ยจะมีกำไรทางบัญชีจากการขายโลตัสให้ MAKRO ด้วยจริงไหมนะตรงนี้ก็จะเตรียมได้รับเงินจากการขายแมคขายหุ้น MAKRO เพื่อที่จะขายให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็จะมีบันทึกกำไรตรงนี้เข้ามาอีกอีกเด้งหนึ่งนะโอ้ยนับมือแทบไม่ไหวนะมันผ่านไปกี่เด้งแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเกรียงชัยบุญโพอภิชาติประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินของ CPALL ท่านบอกกับเราแบบนี้นะว่าเม็ดเงินที่จะได้จากการขายหุ้นเนี่ย มันหลายหมื่นล้านเลยนะและจะทำให้ CPALL มีศักยภาพด้านการเงิน เอาง่ายๆคือมันจะสามารถนำมาลดต้นทุนทางการเงินแล้วก็ ภาระทางการเงินของ CPALL เนี่ยก็ลดลงด้วยจะประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นและทำให้กำไรของบริษัทดีขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ เตรียมที่จะขยายธุรกิจทั้งในส่วนของ เซเว่น Delivery นะคะแล้วก็การไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มขึ้นทั้งกัมพูชาและลาวเพิ่มขึ้นก็จะขายขยายนะคะขยายธุรกิจในส่วนของเข้าสู่โลกดิจิทัลมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยลุยในส่วนของโลกดิจิทัลมากขึ้นทุกท่านต้องจับตาดูให้ดีแพลตฟอร์มนี้ทิ้งไม่ได้เอาล่ะในส่วนของ MAKRO ล่ะ MAKRO บอกแบบนี้ค่ะว่า เตรียมที่จะเดินหน้ารับโอนกิจการทั้งหมดของกลุ่มโลตัสนะเนี่ยเดินหน้าละนะคะแล้วก็จะมีการ คือวันที่ สิบสอง ตุลาคมเขามีการประชุมผู้ถือหุ้นทุกอย่างเขาก็ไฟเขียวทุกอย่างหมดแล้วนะ หลังจากนี้เขาก็จะดำเนินการในการเพิ่มทุนจดทะเบียน แล้วก็จัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุนแบบ พี พี เพื่อรับโอนกิจการนะคะ กระบวนการทุกอย่างเขาจะรับโอนกิจการทั้งหมดของกลุ่มโลตัสแล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ท่านก็นับไป หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ เมื่อกี้จิมลองนับดู ก็ เร็วสุดเนี่ยปลายเดือนนี้นะคะหรือหรือช้าสุดก็ประมาณสักต้นหรือว่ากลางเดือนหน้า เท่านั้นทุกอย่างจะจบสิ้น จากนั้น MAKRO จะยื่น filing ต่อกลตนะ ขออนุมัติขายหุ้นเพิ่มทุน พี โอ นะ พี โอ โดย CPALL และ ซี พี เอฟ จะร่วมเสนอขายหุ้นของเอ่อหุ้น MAKRO เนี่ยที่ถือบางส่วน เพื่อออกมาเพิ่ม free float ให้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเพิ่ม free float มันจะช่วยให้ MAKRO ดียังไง แน่นอน หนึ่ง คือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเพิ่มขึ้น สอง สภาพคล่องการซื้อขายดีขึ้น สาม มีโอกาสเข้าคำนวณใน เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม เอส ซี ไอ และ ก็จะทำให้หุ้น MAKRO เนี่ยเข้าตาในส่วนของสถาบันทั้งในประเทศและต่างประเทศมากขึ้น และสี่ นี่ห้าละ <laughs> เสริมความแกร่งด้านฐานะการเงินเพื่อเป็นการขยายธุรกิจในอนาคตมากขึ้น นี่ อันนี้คือดีต่อ MAKRO และ CPALL แม่ก็เจอจรัสไปด้วยว่าอย่างนั้นเลยค่ะ ถามว่าโบรกเขามองยังไง อันนี้ขอสรุปสั้นๆ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมองแบบนี้ค่ะว่าไตรมาสสามยังได้รับผลกดดัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าขั้นตอนการปรับโครงสร้างทุกอย่าง นี่มันจบในไตรมาสสี่ ดังนั้นไตรมาสสี่จะฟื้นตัวดีจริงไหมคะ ไตรมาสสี่จะเห็นกำไรฟื้นตัวของ CPALL นะ ฟื้นตัวไปอย่างต่อเนื่อง แต่จะฟื้นตัวดีสุดๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างดีในปี หกห้า ถามว่าคงประมาณการปี หกสี่ เนี่ยยังคงติดลบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ แต่คาดว่ากำไร หกห้า จะพุ่งขึ้นไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ถือว่า very good นะคะ แล้วก็ถามว่าเขามีมุมมองต่อปี หกหก ยังไง แน่นอนปี หกหก ก็โตเติบโตต่อเนื่องนี่แหละค่ะ แล้วก็ยังคงแนะนำซื้อนะคะ ยังคงแนะนำซื้อ ราคาปัจจุบันน่าสะสมเพื่อรอรับพัฒนาการบวก ก็เพิ่มมูลค่าพื้นฐานปี หกห้า เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์สำหรับ CPALL ค่ะ ยังมีอัพไซด์อยู่น่าลงทุน เขาบอกแบบนี้ค่ะ